สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆต่างก็รอคอยรูปคู่ของทั้งคู่นะคะสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดคาดว่าน่าจะไปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ได้อัปเดตเป็นคลิปสั้นในสตอรี่ให้แฟนๆได้เห็นบรรยากาศที่หนาวและหิมะตก ส่วนทางด้านนนกุลก็ได้โพสต์รูปตัวเองกำลังนั่งทานอาหารอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภาพคู่ แต่ก็พอจะรู้ว่าทานกันสองคน เพราะอาหารหลายอย่างเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรก็ได้โพสต์คลิปในสตอรี่ ไอ จี เป็นคลิปที่บรรยากาศเต็มไปด้วยหิมะ อุณหภูมิติดลบ สิบเอ็ด องศา และเผยให้เห็นเงาที่กำลังเดินมาด้วยกัน น่าจะเป็นแอฟทักษอรกับนนกุลนั่นเอง และคล้ายๆว่ากำลังจับมือกันเดินอีกด้วย งานนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปคู่ แต่ได้เห็นเงาคู่ก็ยังดีนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เริ่มมาแล้วเห็นแค่เงาก็ฟินสุดๆแล้ว นอกจากเงาหวานแล้ว โฟกัสที่ติดลบ สิบเอ็ด องศา เห็นแค่เงาก็เอาเนอะ หวังว่าพรุ่งนี้จะมีรูปคู่มาให้ชาวเราได้ฟินนะคะ เห็นแค่เงาก็แฮปปี้แล้วจ้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าแอฟทักษอรกับนนกุลต้องลงรูปคู่ให้เราได้ดูแน่นอน เพราะทนความเรียกร้องของแฟนคลับไม่ไหวนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ